ผู้ใดเปิดเพลงมา เฮ้ยบ่ม่วนปานนี้ก็เปิด ให้ร้องแทนได้บ่
เขาเปิดให้ฟังก็ฟังแล้วยัง
มันบ่ม่วน
เพลงหยังยายเพลงหยัง
เพลงหยังใหญ่
เพลงหยังครับ
เพลงหยัง
เขาเปิดไว้อะไรให้เจ้าของเพลง เจ้าของว่ามันตายหยัง ตายน้ำ
ใส่น้ำปู
น้ำหยังวะ
เขาเปิดเพลงให้ฟังก็บ่ฟัง
มันบ่ม่วน
ไอ้ ไม่ไงจะไม่ได้บ้านไหนไม่ไง
บ่จำยายให้ซ้ำ
เห็นบ่พี่น้อง
มึงลองมึงลองให้เอาให้ใส่ดนตรีบ้างว่ะม้วนก็นี่อีก
อายคน
เจ้ารู้จักเจ้ารู้จักเจ้าของเพลงบ่เจ้าว่า
มึงร้องบ่เป็นมึงอยู่ซื่อ
ยายยายยาย
เจ้าของเพลงบ่
ฮู้จักเจ้าของเพลงบ่
ฮะ
เพลงคนที่ร้องอยู่ตอนนี้ฮู้จักบ่เจ้าของเจ้าของ
มันหูหนวกมันบ่ หูจักว่าผู้ใดแล้ว
ติ
บ่จักดิ
ติ
กูจักได้น่ะ
ผู้ใด
ผู้ใด
โอ้ยเสียงสิน
เลย
เห็นบ่ล่ะ กูจักซื้อเด้กูบอกร้องเพลงเลยกูจักซื้อมันเด้
ผู้ใดก็
โอ้ยเสียงสินน่ะ
มึงก็เจ็บ
โอ้ย
แม่นอะไรยายเพลงแรกผมเนี่ยเพลงนี้ แม่นครับ ซิงเกิลแรก
เหมือนยืนบ่
มันอยู่
ตะกี้มันรออยู่ตะกี้เดี๋ยวนี้มันกี่ไร
ได้แปลอีกแล้ว
เขาขางยายแปรอีกแล้ว ว่าได้เขาขางยายแปร
ไว้ไปหันเล่า วันที่ที่เขาขางผู้ที่ลอง
บ่ได้เลยแบบนี้เสียหายเนาะ
แบบนี้บ่ร้องให้ฟัง
ร้องเพลงติ
เศร้าเด้อยายแปรไปเขาเศร้าคุยกันเด้อบัดนี้
มันเห็นนะ
เป็นแค่ได้เปลี่ยนเพลงอยู่ยาย
บอกงั้นมันก็ว่า
บ่ทันเปลี่ยนเพลงอยู่
เปลี่ยนแล้วสิ
บ่ทันเปลี่ยน
โอ้ บ่บ่เปลี่ยนกับช่างเถอะหูยายหนวก ลองไปเลย ยายบ่รำคาญดอก
เบิดกัน เบิดกันความดีที่สั่งสมมา
หูหนวกก็ได้ยินบ่
เรื่องมันเป็นสองร้อยพอได้เพื่อนเออ
สองร้อยล้านวิว เพลงนี้สองร้อยล้านวิวได้ยายม่วนบ่
เนี่ย
เออม่วนบ่
ม่วนบ่เรียกว่าบ่ม่วน
ม่วนบ่
ฮะ
ม่วนบ่
ม่วนบ่ม่วนบ่เรียกว่าบ่ม่วนมึง
ขันเบ้ามันก็มาลงหูหนวกหูหนวกนี่แหละเนาะเพิ่น
เขาเบ้าหยังก็ว่าแต่เขาเว้าพื้นบ่กวนแค่ม่วนม่วนก็ว่าบ่ม่วน เฮ้ย
เอ้ามีวันนี้เบิ่ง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 
เออเบิ่งเอฟซีมาไทยลำไยพุ่นน่ะ
โอ้ยมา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 แต่ไปยืนพุ่นเนาะไปยืนพุ่นเลย ไปยืนพุ่นก็ได้ยืนพุ่นก็ได้
คนเขาก็มี เอฟ ซี เนาะ เขาว่าได้ไม่มี เอฟ ซี น้ำเขา เฮ้ย จะบอกไอ้เด็กหน่อยเนี่ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาทางไหนไปทางนั้น
ได้นี่แม่ โอ้ยเนาะ ทนาย
ก็เดี๋ยวเห็นไหม ไปไปไปขันย่านไป
ไป จะไปแล้วคนนี้
ขันย่านไปเลยไปเลย โอ้ยขันว่าจับไป จับไป
โดนเลยเหรอ
นั่งก่อนแม่นั่งก่อนนั่งก่อนแม่
คันว่าจะไว้อะ
เอฟ ซี เอฟ ซี อย่าไปถ่ายรูปแม่เอฟซี
ไปไปขอ
ลบ
ถ่ายรูป
ให้
เละเละเลย
เอฟ ซี มาถ่ายรูป
ไปไหม
ไปไปไปทั้งสองไปเร็ว ไปลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นได้
เดี๋ยว เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี ไอ้เราบ่ เอฟ ซี ไอ้เรา จริงๆไอ้ เอฟ ซี ข่อย จริงๆเป็น เอฟ ซี ข่อยเอาไอ้ซื้อยังนี่ไอ้ซื้อยังนี่ นั่นหัวหัวเป็นไงเอาย้ายซื้อยังย้ายซื้อยัง เอา
ฮัลโหล
เอฟ ซี ย้ายบ่ย้ายซื้อยังนี่
ไป
ไปไปใจกล้า ไอ้ซื้อยัง
เด็กน้อยบ่จัก
โอ้โหจักเจ็บปวด
ไอไอ ไอไอนี่ดิ
เก่งสยาม
โอ้
จักเว้ย เออข่อยกับนี่คือกันข่อยกับนี่คือกัน ไอ้ซื้อยังนี่ไอ้ซื้อยังนี่ นั่นได้งูจักข่อยคือกัน
แม่ใครให้
บ่ฮู้พร้อมเป็นได้เป็นได้เออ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 
มารู้จ้ะ
เออ เออเออ
ห้องดังๆห้องดังๆยายจื้อหยังลูกหลาน
มารู้จ้ะ
นั่นบ่ฮู้ซ้ำ ยาย
เฮ้ย
ให้ลูกเราอยู่บ่
คือบ่มาวะ
นี่บ่เก้าบาท
ยายจื้อหยังลูกหลาน
ยายซื้อหยังลูกหลาครับได้แล้วบ่
จื้อหยังลูก เย้
กูคือบอกว่าโอ้โหกูบอกมันมึงว่ากูบอกมึงบอกว่าไม่รู้จักรู้จักแต่เจ็ดสยามมึงบอกเท่านี้ โอ้ยกูบ่ได้เลยไอ้ลูกบ่
มามามา
มามา
ยายออกไปพุ่นยายไปยืนพุ่นไปยืนพุ่นไอ้น้องๆคนละเศร้าคนละเศร้า
เอาคนคนคนละจักบาทกับคนละเศร้าเลยเนาะ เอาคนละเศร้าบาทเด้อ
ยืนยืน
เอา นี่มันบ่นี่เอามาเศร้าบาท ถ่ายรูป
มามายืนผิดแล้วยืนผิดแล้วนำยืนผิดแล้ว มามาใช่ หันหน้าหันหน้าไปทางพุ่นหันหน้าทางพุ่นเด้อ หันหน้าพี่หันหน้าพี่ หันหน้าพี่เออ
ถ้าพี่ทั้งสี่ ตาม งานแอบ
ใช่แน่